สวัสดีครับน้องวอครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ให้
ผม WAL PARIN นะจากโอโตสกายมิวสิกครับผม
ครับขอบคุณที่ให้เกียรติครับนี่เป็นรวมมิตรชิดดาววิเศษ Volume Three ครับอันนี้ก็เป็น คนแรกที่เป็นศิลปินรุ่นใหม่
อ่าครับ
ในในในที่ session ที่พี่สัมภาษณ์เนาะ
ครับผม
ทีนี้ก็คือแนะนำตัวนิดนึงครับชื่อนามสกุล
ครับผม WAL PARIN นะครับ ก็จากสังกัดโอโตสกายมิวสิกครับ
ครับ
ครับ
ชื่อปริยพัฒน์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
อ่านนามสกุลอ่านว่าอะไรนะ
งานสมันใช่
อืมเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนจังหวัดสตูลครับ
อ๋อแล้วก็เล่าความเป็นมาหน่อยตั้งแต่เกิดตั้งแต่เด็กเลยแบบว่า ผูกพันกับดนตรีมายังไงบ้างตั้งแต่ที่อยู่สตูลเลยใช่ไหม
ใช่ครับอ่าจริงๆการเริ่มต้นในเส้นทางสายดนตรีของผมก็ถ้าเทียบกับเพื่อนๆรุ่นรุ่นคราวเดียวกันก็ผมจะเริ่มช้านิดหนึ่ง เพื่อนๆก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วงป ห้า ป หก แต่พอผมมา เริ่มฝึกกีตาร์ก็ม สี่แล้ว ช่วงม สี่นะครับแล้วก็เป็นนักดนตรีโรงเรียนมาเรื่อยๆครับ ก็มีการเริ่มฝึกเขียนเพลงบ้าง อะไรบ้างใช่
แนวทางในตอนแรกเราหรือดนตรีที่เราโตมาเนี่ย แน่นอนนะดนตรีเด็กผู้ชายส่วนใหญ่น่าจะค่อนข้างชอบร็อกไหมหรือว่าชอบแนวไหนเป็นพิเศษอยู่แล้ว
ของผมถ้าเริ่มฝึกเลยผมจะ ตอนนั้นพวกพี่ชายเขาจะชอบ ชอบร้องเพลงเพื่อชีวิตกัน แล้วผมว่าตอนนั้นผมก็ไม่ได้เป็นนักร้องเท่าไหร่ผมจะเป็นแบบมือกีตาร์โซโล่ตีคอร์ดอะไรธรรมดาเนี่ยแต่ซึมซับมาจากอ่าเพลงแบบเพื่อชีวิตครับผม
ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ทำงานอะไรครับแล้ว support เราตั้งแต่ต้นเลยไหม
เอ่อทำงานก็แบบ ก็เป็นพ่อบ้านแม่บ้านนะครับรับจ้างทั่วไปครับส่วนใหญ่ก็จะแบบพี่สาวพี่ชายก็จะแบบว่าเป็นข้าราชการบ้างครับ เอ่อถามว่า support ไหม จริงๆผมจะเป็นคนแรกครับที่แบบเดินทางสายดนตรีแบบจริงจังนะหมายถึงพี่น้องในครอบครัวครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้ถึงกับ support มากแต่ก็แบบว่า เขาอ่าส่งกำลังใจช่วยอยู่ห่างๆแล้วกันครับ อ่าแบบว่า ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ผลักดันเราเต็มที่แต่แบบว่าไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้แบบว่ากีดกันอะไรแบบนั้น <laughs> ก็คือเขาบอกว่าแบบดนตรีไม่มั่นคงนะอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเขาก็แบบว่าแบบไม่ได้ขัดขวางอะไรเราให้เราได้ทำเต็มที่ครับ
ส่วนตัวที่บ้านเป็นเป็นพุทธคืออิสลาม
เป็นอิสลาม
อิสลามอ๋อ
ใช่
ก็อาจจะ
ก็จะเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องศาสนาด้วยอะไรเงี้ย
อาจจะไม่ได้ค่อยสนับสนุนทางศิลปะมาก
ใช่ใช่ครับ
แต่ด้วยความเป็นคนไทยแหละเราก็จะแบบ ก็แต่ก็ไม่ได้ห้ามเนาะ
ใช่ใช่
แล้วแล้ว กลับไปที่ตอนม สี่ ที่พอเริ่มเล่นกีตาร์ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเห็นว่าเริ่มเริ่มฟอร์มวงกับเพื่อนตอนช่วงไหน
อ่าช่วงนั้น ผมเริ่มฝึกกีตาร์ช่วงมสามช่วงปิดเทอมอะจะขึ้นมสี่
ครับ
แล้วก็พอขึ้นมสี่ก็ในโรงเรียนจะมี การเลือกชมรมหรือว่าชุมนุมนะตอนนั้นนะที่เขาเรียก ก็ ตอนนั้นรู้สึกว่า skill การเล่นเราแบบยังไม่ได้เก่งหรอกครับแต่แบบว่าพอ พอจะเรียกตัวเองว่าเล่นตัวเล่นกีตาร์เป็นแล้ว อ่าสามารถโซโล่ได้นิดหน่อย อ่าเพื่อนๆก็พอรู้ว่าเรามีทักษะทางเนี้ยเขาก็เลยแบบอ่าตอนนั้นคุณครูก็ถามว่าแบบ ใครถนัดดนตรีบ้างหรือใครถนัดกีฬาบ้างเนี่ย เพื่อนๆก็ยกมือยกมือให้ผมแบบ ถนัดทางดนตรีแบบเสนอชื่อเข้าไป ก็เลยอาจารย์ก็ เรียกให้ไปลองเล่นดู นะครับลองเล่นดูซึ่งพอเล่นเสร็จปุ๊บในคาบชมรมก็ ก็แยกย้ายกันไปพอมาถึงตอนเย็นน่ะอาจารย์เขาก็เรียก เรียกเข้าไปนั่งคุยกันคนที่แบบมีรายชื่อแบบอ่าคนนึงเล่นกลอง คนนึงเล่นเบสส่วนผมก็กีตาร์อะไรเงี้ย พอเรียกเข้ามาปุ๊บอาจารย์ก็ พูดประโยคนึงว่าโอเคงั้น วันนี้เราก็เป็นนักดนตรีโรงเรียนแล้วนะผมก็แบบเอางงๆเลย คงจะขาดแคลนมั้งครับตอนนั้นอะไรเงี้ยใช่ก็เลยได้ ได้มาสัมผัสแบบว่า อ่าการเป็นนักดนตรี
ครับแล้วก็ได้ก็คือก้าวแรกก็คือเป็นเป็นวงดนตรีของโรงเรียน
ใช่ครับ
ยังไม่มีชื่อวงใช่ไหมหรือว่า
เอ
มีชื่อเล่น่ๆไหม
อ ตอนนั้นก็ใช้ใช้ชื่อโรงเรียนนะ ชื่อโรงเรียนครับ
ชื่อโรงเรียนอะไร
ตอนนั้นเป็นโรงเรียนละงูพิทยาคมครับ
อ๋อ
ใช่ แล้วก็มีแบบแอบตั้งกันเองอะไรนะสลิมฮิปปี้อะไรก็ไม่รู้สมัยเด็กๆนะ ใช่
ก็จะเป็นแนวเพื่อชีวิตด้วยไหมที่ที่เล่น
อันอันนี้อันนี้ตอนที่ผมมาทำวงกับเพื่อนเนี่ยจะเป็นไอ้นี่แหละ อ่า ผมเริ่ม เล่นแบบวงไม้ครับวงไม้พวก Unlovable หรือว่า Tattoo Color ไปครับ
ครับผม
ซึ่งตอนนั้นน่ะ อ่าที่สตูลน่ะถือว่าเป็นแนวที่ไม่มีใครรู้จัก ไม่มีใครฟังกันใช่
แล้วแสดงว่าเป็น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  เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ เป็นเป็นวงที่ชอบนะ
เป็นวงที่ชอบครับชอบ อ่า เป็นวงที่ชอบครับ ก็คือผมอะผมเล่นเพื่อชีวิตมาก็จริงครับแต่ มาเห็นด้านในความรู้สึกเราจริงๆอะเรากลับชอบอะไรที่แบบมันแปลกใหม่ มันนอกกรอบมันชอบเพลงที่แบบว่า อ่าใช้ skill ในการเล่นร้องยากนิดนึงแล้วก็แบบมีความแบบฉีกแนวไปหน่อยใช่
อื
ซึ่งส่วนตัวก็จะชอบอะไรที่แบบแปลกใหม่นอกกรอบไม่ไม่จำเจ
ม